เคยผม thongchai trader นะครับวันนี้นะครับมาเทรดกันนะครับในส่วนของ การวิเคราะห์เหรียญดิจิตอลประจำสัปดาห์หน้านะครับว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับเจอกับผมเช่นเคยผม thongchai trader นะครับการลงทุนในความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับแล้วก็ไม่ควรนำเงินทั้งหมดมาลงทุนนะครับแน่นอนการลงทุนกับสินทรัพย์ดิจิทัลต่างๆย่อมมีความเสี่ยงสูงแน่นอนนะครับแต่ว่าในทางกลับกันนะครับหากเพื่อนๆนะครับมีการบริหารจัดการทุนของเพื่อนๆนะครับมี Money Management นะครับก็จะสามารถอยู่รอดในตลาดนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพได้อย่างมั่นคงเลยนะครับผมเจอกับผมเช่นเคยผม thongchai trader นะครับประจำวันที่ 26 พฤษภาคมปี 2567 นะครับอยู่กับผม thongchai trader นะครับแล้วเราจะมาวิเคราะห์ตลาดดิจิตอลนะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับและการเข้าทำกำไรนะครับว่าจะเข้าจุดไหนบ้างนะครับว่าภาพรวม ทั้งเหรียญต่างๆประเภทต่างๆนะครับจะเป็นไปเทรนจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับจะเป็น up trend down trend นะครับการเคลื่อนที่ของราคาเป็นไปในทิศทางไหนนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอเริ่มต้นด้วยโปรแกรม TradingView นะครับเพื่อใช้ในการวิเคราะห์ สกุลเงินดิจิตอลต่างๆนะครับ ก็เหรียญแรกนะครับผมขอเริ่มที่เหรียญบิตคอยน์นะครับบิตคอยน์นะครับสำหรับประจำสัปดาห์หน้านะครับจะมี ทิศทางเป็นเช่นไรนะครับผมสำหรับภาพรวมใหญ่นะครับสำหรับเหรียญ BTC นะครับก็ยังเป็น up trend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ยังเทรนขาขึ้นนะครับ ภาพรวมใหญ่เลยนะครับยังเทรนขาขึ้นอยู่นะครับผมขอลบ ที่ผมได้ทำการวิเคราะห์ไว้นะครับโอเคนะครับอันนี้เป็นภาพรวมของ Time Frame 1 Day นะครับสำหรับเหรียญดิจิตอลนะครับ Time Frame 1 Day นะครับแนวรับสำคัญนะครับก็ยังให้ไว้ประมาณนะครับบริเวณโซนราคา ด้านล่างนะครับบริเวณโซนราคาด้านล่างถือว่าเป็นแนวรับสำคัญนะครับก็คือ 57923 นะครับ US ดอลลาร์นะครับอันนี้ก็คือเป็น US หลัง เป็นแนวรับสำคัญที่ Time Frame Day นะครับหลังจากที่ราคานะครับได้มาทดสอบ 2 ครั้งนะครับแล้วก็ไม่ผ่านอย่างแนวรับสำคัญนะครับไม่สามารถที่จะทะลุลงไปต่อได้นะครับแล้วก็มีการ เบรกขึ้นไปต่อนะครับณปัจจุบันนะครับจะอยู่ที่ 68,998 โดยประมาณนะครับ US ดอลลาร์นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็แนวต้านใหญ่นะครับของเหรียญ Bitcoin นะครับหรือว่าเหรียญ BTC นะครับจะอยู่ที่ประมาณ 72,901 นะครับหากสามารถทะลุขึ้นไปได้นะครับก็จะสามารถที่จะทำ New High อีกครั้งหนึ่งนะครับ New High สำหรับ Time Frame Day นะครับจะทำ New High อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ผมคาดการณ์ว่ามันน่าจะทะลุไปถึง 80,000 นะครับ 80,000 US ดอลลาร์นะครับมาด้านบนในโซนราคานี้นะครับเนื่องจากว่าถ้าเป็นภาพรวมใหญ่ก็ยังเป็น up trend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเดี๋ยวเราขยับมาดูที่ Time Frame 4 ชั่วโมงนะครับสำหรับ Time Frame 4 ชั่วโมงนั้นนะครับเพื่อนๆนักลงทุนจะเห็นได้ว่านะครับ ตลาด time frame 4 ชั่วโมงนะครับก็ยังเป็นเทรนนะครับเทรนขนาดเล็กนะครับก็ยังเป็น uptrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเพื่อนๆทั้งที่จะพิจารณาเข้าทำกำไรทั้งตลาด future แล้วก็ตลาด spot นะครับก็ต้องตัดสินใจนะครับหากย่อนะครับก็สามารถที่จะเข้า B ได้เลยนะครับหากย่อก็สามารถที่จะเข้า B ได้เลยทั้งตลาด spot แล้วก็ตลาด future นะครับประจำสัปดาห์หน้านะครับผมคาดการณ์ว่าน่าจะลงไปต่อนะครับน่าจะลงต่อไปถึงแนวรับที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับน่าจะลงไปต่อนะครับเพื่อนๆสามารถ เข้าทำกำไรประมาณ 68030 นะครับโดยตั้ง order B ไว้ด้านล่างเลยนะครับสามารถช้อนขึ้นไปต่อได้นะครับแต่ว่าภาพรวมใหญ่นะครับก็ยังเป็น uptrend ก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับเหรียญ BTC นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของการวิเคราะห์เหรียญ ของ แพลตฟอร์ม นะครับ Trading View นะครับผมซึ่ง Trading View นะครับจะให้เพื่อนๆนะครับดูการเคลื่อนที่ของราคาแบบง่ายๆนะครับก็คือไม่ซับซ้อนนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับ Trading View นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราขยับมาดูในส่วนของ Bitkub Coin นะครับเหรียญ Bitkub Coin ณ ปัจจุบันก็ยังอยู่ในโซนของ sideway อยู่นะครับสำหรับเหรียญ Bitkub Coin นะครับ ก็อยู่ยัง sideway นะครับก็คือยังปรับฐานอยู่นะครับช่วงราคานี้นะครับก็ยังปรับฐานอยู่ไม่สามารถที่จะทะลุไปต่อได้นะครับก็คือยังอยู่ในส่วนของ sideway นะครับสำหรับเหรียญ Bitkub Coin นะครับ แต่ถ้าภาพรวมก็ยังเป็น sideway นะครับถ้าภาพรวมใหญ่ก็ยังเป็น sideway อยู่ดีนะครับที่ time frame 15 นาทีนะครับเราขยับมาดูที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับมาดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับมีการปรับลงนิดหน่อยหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะทะลุ 75 บาทขึ้นไปนะครับสำหรับเหรียญ Bitkub Coin นะครับ ถ้าหากที่ยังไม่ทะลุนะครับถ้ายังไม่ทะลุราคาประมาณราคาที่ 66.37 ลงไปนะครับก็ยังเป็น uptrend นะครับก็อยู่วิ่งอยู่ในกรอบ sideway กรอบพักราคาบริเวณโซนนี้ถ้าสมมติว่าทะลุ 66.65 โดยประมาณลงมานะครับก็คือไหลลงยาวเลยนะครับตามที่ผมคาดการไว้นะครับ โอเคมาดูในส่วนเหรียญ Ethereum นะครับเหรียญ Ethereum นะครับหรือ ETH นะครับค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางเดียวกับเหรียญ BTC หรือว่าเหรียญ Bitcoin นะครับที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับมีการเบรกขึ้นไปนะครับมีการเบรกขึ้นไปณราคาณปัจจุบันอยู่ที่ 136,902 บาทนะครับณราคาปัจจุบันนะครับ แต่ก็เพื่อนๆก็ต้อง พิจารณาในการเข้าทำกำไรนะครับหากย่อลงมานะครับก็สามารถที่จะช้อน buy ขึ้นไปนะครับช้อน buy ขึ้นไปหากย่อลงมานะครับระยะปลอดภัยนะครับก็อยู่ที่ 120,000 นะครับโดยประมาณนะครับทั้งตลาด spot แล้วก็ตลาด future นะครับเพื่อนๆก็ต้องพิจารณาในการเข้าทำกำไรบริเวณโซนราคานี้อีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับสำหรับเหรียญ Ethereum นะครับ มาดูในส่วนของเหรียญ เรลนะครับเหรียญเรลเป็นเช่นไรเหรียญเรลที่ time frame 4 ชั่วโมงครับค่อนข้างที่เป็น downtrend นะครับก็คือไปเทรนขาลงนะครับมีการปรับระดับลงต่ำเรื่อยๆนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับก็ต้องพิจารณาในการ ช้อนเข้าทำกำไรอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับมาดูในส่วนของภาพรวมของเหรียญ USDT นะครับเหรียญ USDT นะครับค่อนข้างที่เป็นไปในทิศทางเดียวกับเงิน US ดอลลาร์นะครับหน้าราคาปัจจุบันอยู่ที่ 36.59 นะครับหน้าราคาปัจจุบันอยู่ที่ 36.59 นะครับภาพรวมใหญ่ก็ยังเป็น uptrend นะครับหากย่อนะครับเพื่อนๆก็สามารถพิจารณาในการช้อน buy ขึ้นไปได้เลยนะครับสำหรับเหรียญ USDT นะครับประจำสัปดาห์หน้านะครับ โอเคมาขยับมาดูในส่วนเหรียญ BNB นะครับเหรียญ BNB เป็นเช่นไรนะครับโอ้โหเหรียญ BNB นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ ไม่สามารถที่จะทะลุแนวรับขึ้นไปนะครับแนวรับ ของเหรียญ BNB หรือว่าเหรียญ Binance Coin นะครับ แนวต้านนะครับโทษทีนะครับแนวต้านอยู่ที่ 22,950.35 นะครับหากทะลุแนวต้านนี้ก็สามารถที่จะขึ้นไปทำนิวไฮนะครับแต่ผมคาดการณ์ว่ามันน่าจะลงต่อนะครับสำหรับเหรียญ BNB เนื่องจากว่ามันมีแรงบาย เข้ามาเยอะนะครับแล้วก็ณประกอบณปัจจุบันนะครับไม่สามารถที่จะทะลุกรอบไซด์เวย์บริเวณโซนราคานี้ลงไปได้นะครับ ไม่สามารถที่จะทะลุกรอบ sideway ลงไปได้นะครับสำหรับเหรียญ BNB นะครับ สำหรับเหรียญ BNB ไม่สามารถที่จะทะลุกรอบ sideway ที่ 19,099.63 ลงไปได้นะครับสำหรับเหรียญ BNB นะครับ โอเคนะครับ สำหรับเหรียญ BNB ผ่านไปนะครับมาดูในส่วนของเหรียญ XLM นะครับเหรียญ XLM เป็นเช่นไรนะครับมาดูนะครับเหรียญ XLM ณราคาปัจจุบันนะครับเหรียญ XLM ก็ยังเป็น เหรียญ XLM นะครับหน้าราคาปัจจุบันอยู่ที่ 4.03 บาทนะครับ ถ้าเป็นภาพรวมที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับถ้าเป็น time frame 4 ชั่วโมงก็ยังเป็น downtrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาลงนั่นเองนะครับนั่นเหรียญ XLM นะครับ เหรียญ BNB นะครับมาดูเหรียญ BNB เหรียญ BNB นะครับเหรียญ BNB โหเหรียญ BNB นะครับก็ยังเป็น uptrend นะครับเพื่อเดี๋ยวเป็นขาขึ้นนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะพิจารณาในการช้อน buy ขึ้นไปได้นะครับสำหรับเหรียญ ADA นะครับโอเคมาดูในส่วนของเหรียญอะไรดีเหรียญสกุลเงินไทย เหรียญของคนไทยดีกว่าครับมาดูในส่วนเหรียญ JFIN นะครับเหรียญ JFIN ไม่ใช่อะไรนะครับเหรียญ JFIN ค่อนข้างที่เป็น downtrend นะครับคือเป็นเทรนขาลงนะครับมีการไต่ระดับลงเรื่อยๆนะครับณราคาปัจจุบันนะครับ ก็ยังมาทดสอบยังแนวรับนะครับแนวรับเป็นแนวรับที่แข็งแรงมากเลยนะครับแนวรับประมาณที่ราคา 7.66 บาทนะครับ 7.66 บาทนะครับแต่ว่าผมคาดการณ์ว่ามันน่าจะลงไปต่อนะครับเนื่องจากว่ามีแรง sell ลงมานะครับอย่างมากมายมหาศาลนะครับหากทะลุบริเวณแนวรับลงไปได้นะครับผมว่าลงต่อยาวเลยนะครับเพื่อนๆอาจจะไปรอช้อนอยู่ที่ประมาณราคาประมาณ 4-5 บาทเลยก็ได้นะครับสำหรับเหรียญ JFIN นะครับก็ยังไม่สามารถที่จะปรับฐานได้ในตอนนี้ไม่สามารถที่จะกลับมาเป็นหน้า buy ได้ในตอนนี้นะครับโอเคนะครับมาดูในส่วนของเหรียญ Dogecoin นะครับเหรียญ Dogecoin ค่อนข้างที่จะเป็น uptrend นะครับหลังจากที่ อีลอน มัสก์นะครับบริษัทเทสลานะครับมีการประกาศที่ใช้เหรียญ Dogecoin สามารถชำระ ซื้อสินค้าและบริการของเทสลาได้นะครับในบางรายการนะครับทำให้เหรียญ Dogecoin มีการปรับตัวขึ้นมานะครับมีการปรับตัวขึ้นมานะครับมีการผลักดันราคาขึ้นไปนะครับ โอเคมาดู เดี๋ยวขยับมาดูในส่วนของ เหรียญอะไรต่อดีนะครับ XRP นะครับเหรียญ XRP ดูในส่วนของเหรียญ XRP นะครับเหรียญ XRP ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยนะครับสำหรับเหรียญ XRP นะครับที่ผมใช้แพลตฟอร์มในการวิเคราะห์นะครับผมใช้แพลตฟอร์มของ Bitkub นะครับหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญ XRP นะครับเหรียญ XRP ณ ปัจจุบันนะครับก็ยังอยู่ในสถานะที่ยังเป็น uptrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับสำหรับราคาปัจจุบันก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เป็นเทรนขาขึ้นนะครับสำหรับเหรียญ XRP นะครับก็ยังเป็นเทรนขาขึ้น เหรียญ XRP ก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ณราคาปัจจุบันนะครับ โอเค ต่อไปมาดูในส่วนของเหรียญ ADA ไปแล้วนะครับ ดูในส่วนของเหรียญ SIX นะครับ เหรียญ SIX เป็นท่านไหน XIX นะครับ XIX ภาพรวมใหญ่ที่ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ก็ยังอยู่ในถ้าเราดูนะครับก็ยังอยู่ในเส้นขนานนะครับไม่สามารถที่จะขึ้นไปต่อนะครับไม่สามารถที่จะขึ้นไปทำ new high นะครับ ก็ยังอยู่ในกรอบ sideway กรอบแคบๆบริเวณโซนราคานี้นะครับก็ยังเนิบๆก็ยังไม่มี volume ที่จะทำการซื้อขายเข้ามานะครับผม สำหรับเหรียญ SIX นะครับ เหรียญอะไรต่อเหรียญอะไรต่อ เหรียญซูชินะครับมาดูเหรียญซูชินะครับ เหรียญซูชินะครับโอ้โหตอนนี้นะครับมีการปรับตัวขึ้นนะครับมีการทำ price action นะครับที่จะสามารถผลักดันราคาของเหรียญขึ้นไปต่อนะครับ price action นะครับก็คือพฤติกรรมของราคานะครับที่จะสามารถทำลายแนวรับแนวต้านของฝั่งนั้นๆนะครับทำให้ราคานะครับมีการปรับตัวสูงขึ้นนั่นเองนะครับผมก็เพื่อนๆก็ต้องพิจารณาในการเข้าทำกำไรทั้งตลาดที่เป็นตลาด spot แล้วก็ตลาด future นะครับ โอเคนะครับมาดูในส่วนของเหรียญลูน่านะครับเหรียญลูน่าณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 0.0041 โดยประมาณนะครับ ก็ยังไม่สามารถที่จะทะลุขึ้นไปเป็น 0.1 เลยนะครับ สูงสุดเก็บถึง 0.01 นะครับเพื่อนก็ต้องพิจารณาในการเข้าทำกำไรนะครับแต่ว่าถ้าสามารถสะสมในระยะยาวก็จะเป็นการดีนะครับสำหรับเหรียญลูน่านะครับเพื่อนก็ต้องพิจารณาในการเข้าทำกำไรสำหรับเหรียญลูน่านะครับแต่ว่าความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงก็ยังมีอยู่นะครับ ถ้าเรามาดูที่ time frame day นะครับเหรียญลูน่านะครับมีการปรับตัวลงอย่าง มากเลยนะครับในอดีตที่ผ่านมานะครับหลังจากเหรียญที่เคยไปอยู่ใน จุดสูงสุดนะครับ อยู่ในจุดสูงสุดนะครับมีการปรับตัวลงนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ TradingView นะครับ TradingView จะเห็นชัดนะครับเพื่อนๆนักลงทุนครับ ลูน่า โอเคเหรียญลูน่านะครับ ลูน่า USDT นะครับ เหรียญ Luna USDT นะครับนะ ที่ time frame month นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่านะครับที่ time frame month นะครับมีการปรับตัวลงมาอย่างมากเลยนะครับสำหรับเหรียญลูน่านะครับเพื่อนๆก็ต้องพิจารณาในการเข้าทำกำไรนะครับในการช้อน buy หรือว่าช้อน sell อีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ามีการปรับตัวลงต่ำมากเลยนะครับหลังจากที่ราคาได้ขึ้นไปแต่120 US ดอลลาร์นะครับประมาณ 6-7,000 บาทนะครับ ไม่ถึงนะครับประมาณ 4-5,000 บาทนะครับไทยนะครับ แล้วก็หน้าราคาปัจจุบันนะครับลงถือว่าลงมาต่ำมากเลยนะครับสำหรับเหรียญประเภทนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องพิจารณาในการเข้าทำกำไรสำหรับเหรียญลูน่านะครับ โอเคนะครับสำหรับ ไลฟ์สดวันนี้นะครับอีกอันนึงนะครับเดี๋ยวผมขอจบการทิ้งท้ายด้วยการวิเคราะห์ทองนะครับ XAU USD นะครับสัปดาห์หน้าจะเป็นไปในทิศทางไหนนะครับ สำหรับทองคำนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ต้องการลงทุนกับทองคำนะครับสำหรับสัปดาห์หน้านะครับ ในตลาดทั้งที่เป็นตลาด spot แล้วก็ตลาด future นะครับหรือว่าตลาด forex นะครับตลาดที่มีความเสี่ยงสูงที่สุดในโลกนะครับหน้าราคาปัจจุบันนะครับราคาทองคำนะครับมีการปรับตัวลงมานะครับมีการปรับตัวลงมาหน้าราคาปัจจุบันอยู่ที่ 2,333.91 บาทนะครับแต่ผมคาดการณ์ว่านะครับมันน่าจะลงไปต่อนะครับไปถึงแนวรับนะครับที่ผมว่าน่าจะลงไปถึงแนวรับที่ 2,285.98 US ดอลลาร์นะครับหากสามารถ ทลายแนวรับบริเวณโซนราคาที่เป็น 2285.53 ถึง 2285.59 ลงไปได้นะครับก็มีโอกาสที่จะกลับเป็นหน้า sell โดยสมบูรณ์นะครับสำหรับภาพรวมใหญ่นะครับภาพรวมใหญ่อาจจะกลับมาเป็นหน้า sell โดยสมบูรณ์นะครับหากทะลุลงมานะครับแต่ณปัจจุบันนะครับภาพรวมใหญ่ของเทรนนะครับเทรนของราคาทองคำนะครับก็ยังเป็น uptrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาขึ้นนะครับหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับมีการเทขายลงมาอย่างรุนแรงสำหรับทองคำนะครับ สำหรับทองคำนะครับโอเคนะครับอันนี้ที่ time frame 4 ชั่วโมงครับเดี๋ยวผมขยับมาดูที่ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ time frame 1 ชั่วโมงไม่ใช่ไรนะครับ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ยังเป็น Downtrend นะครับก็คือเป็นเทรนขาลงนะครับก็คือมี แรง sell นะครับก็ยังมี volume นะครับที่เข้ามาในตลาดนะครับ เพื่อนๆก็ต้องพิจารณาในการช้อน sell นะครับช้อน sell ลงมานะครับสำหรับตลาดนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะกลับตัวขึ้นไปได้นะครับหากไม่มีข่าวนะครับทั้งข่าวภายในและภายนอกตลาดนะครับที่เข้ามาที่จะทำให้ราคาทองคำนะครับปรับตัวขึ้นไปนะครับแต่ถ้า ราคาทองคำนะครับมีการปรับตัวเป็นหน้า buy ในระยะสั้นๆนะครับก็ต้องทำลายนะครับต้องทำลายโครงสร้างแนวต้านบริเวณโซนราคานะครับเดี๋ยวผมทำการตีเส้นไว้นะครับก็สามารถที่จะทะลุบริเวณแนวต้านที่เป็นโซนราคา 2355.47 ถึง 2369.34 นะครับหากแท่งที่เป็น time frame 1ชั่วโมงนะครับยืนเหนือราคา 2369.34 นะครับราคาทองคำนะครับอาจจะกลับเป็นหน้า buy โดยสมบูรณ์นะครับเพื่อนๆก็สามารถพิจารณาในการเข้าช้อน buy ขึ้นไปนะครับโดยสามารถตั้งจุด TP นะครับจุด TP ของราคานะครับประมาณ จุด TP นะครับผมจะตั้งจุด TP นะครับของราคานะครับอาจจะ ตั้งไว้ที่ประมาณปลายไส้ของแท่งก่อนหน้านะครับที่เป็นจุดโซน supply zone บริเวณโซนราคานี้นะครับอยู่ที่ 2406.35 โดยประมาณก็ได้นะครับหากราคานะครับ ยืนเหนือ 2369.34 นะครับผมโอเคนะครับหากสามารถ ยืนอยู่บนเหนือนะครับราคา 2369.34 ขึ้นไปนะครับเพื่อนๆก็พิจารณาในการกด order buy นะครับช้อน buy ขึ้นไปได้แต่ว่าราคาปัจจุบันนะครับ หากไม่มีข่าวนะครับไม่สามารถทะลุแนวบริเวณแนวต้านบริเวณโซนราคานี้ขึ้นไปนะครับก็ภาพรวมใหญ่ก็ยอมเป็น downtrend นะครับก็คือมีแรง sell นะครับสามารถเทขายลงไปต่อได้นะครับหากไม่มีข่าวเข้ามานะครับสำหรับราคาทองคำประจำสัปดาห์หน้านะครับเพื่อนๆก็ต้องพิจารณาในการ หากเล่นแบบ scalping นะครับเพื่อนๆก็ต้องมีการช้อน sell ลงมานะครับหากเด้งขึ้นไปกด sell ลงมานะครับเนื่องจากว่าฝ่าย action ฝั่ง sell นะครับพยายามที่จะ ทำให้สมบูรณ์นะครับ price action ฝั่ง sell นะครับ โอเคนะครับสำหรับคู่เงินทองคำนะครับ XAU USD นะครับ ประจำสัปดาห์หน้านะครับโอเคนะครับสำหรับการไลฟ์นะครับในการวิเคราะห์เหรียญดิจิตอลแล้วก็ทองคำประจำวันที่ 26 พฤษภาคมปี 2567 ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนท่านไหนนะครับต้องการศึกษาข้อมูลเพิ่มเติม สามารถเลือกไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมนี้ได้เลยนะครับผมการลงทุนคือความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับแล้วก็มีการวิเคราะห์ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับก่อนที่จะตัดสินใจนะครับเนื่องจากว่าการลงทุนนะครับมีความเสี่ยงนะครับ หากเรานะครับมี MM มี Money Management นะครับมีการบริหารจัดการนะครับมีการวางแผนนะครับก็จะสามารถที่จะทำกำไรในตลาดต่างๆนี้ได้นะครับเจอกันใหม่ครั้ง